เพราะในแต่ละวันเราต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆ บนท้องถนน และด้วย NISSAN KICKS e-POWER ที่มีหลากหลายโหมดในการขับขี่ จะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกัน ถ้าต้องการขับขี่ในเมืองแบบประหยัดสุดๆต้องนี่เลย Eco Mode Normal Mode สำหรับการขับขี่ทุกรูปแบบที่ให้ความสมดุลและนุ่มนวล และเมื่อต้องเจอสถานการณ์ที่เร้าใจ ต้องนี่เลย Sport Mode ตอบโจทย์สุดๆ และ B Mode เอาไว้เสริมความมั่นใจเวลาที่เราเจอทางลาดชันแบบนี้ ไม่ว่าความท้าทายของคุณจะเป็นอย่างไร NISSAN KICKS e-POWER พร้อมตอบสนองให้กับคุณแล้วทุกโหมด Yes Nissan.